เฉลยแบบฝึกหัด สามจุดหนึ่งจุดสอง เรื่องลำดับเลขคณิต จากหนังสือเรียนสสวทนะคะ ข้อที่ สิบห้า บริษัทขายรถยนต์แห่งหนึ่ง รับซื้อรถยนต์คืนจากผู้ซื้อ โดยจะซื้อรถยนต์ที่ใช้แล้วหนึ่งปี ในราคาที่ต่ำกว่าราคาที่บริษัทขาย หนึ่งแสน บาท สำหรับรถยนต์ที่ใช้แล้วเกินหนึ่งปี ราคาซื้อคืนจะลดลงอีกปีละ เจ็ดหมื่น บาท ถ้าซื้อรถยนต์จากบริษัทนี้มาในราคา หนึ่งล้านบาท จงหาว่าเมื่อใช้รถยนต์ไปแล้ว ห้า ปี บริษัทจะรับซื้อคืนในราคาที่ต่ำกว่าราคาที่ซื้อจากบริษัทเท่าใด
อ่ะ ข้อนี้นะคะก็ ต้องการให้เราหาราคารถยนต์ที่บริษัทจะซื้อคืนนะ เมื่อซื้อไปแล้ว ห้า ปีนะคะ แล้วก็ถามด้วยว่าแล้ว เอ่อ ราคาที่เราซื้อมาเนี่ยกับขายคืนเนี่ยมันห่างกันอยู่เท่าไหร่เนาะ คำว่าต่ำกว่าก็นั่นแหละนะคะ แตกต่างกันเท่าไหร่ อ่ะ ทีนี้มาดูซื้อมาในราคา หนึ่งล้านบาท ทีนี้การซื้อคืนเนี่ยก็มีสองเงื่อนไขนะคะ เงื่อนไขแรกบอกว่าถ้าซื้อไปหนึ่งปีเนี่ย เราจะซื้อคืนต่ำกว่าราคาที่เราขายไปเนี่ย หนึ่งแสนบาท แต่ถ้าเกินจากนั้นนะ ถ้าเป็นปีที่สองเนี่ยนะคะ เกินหนึ่งปีเนี่ย ปีที่สอง เราจะลดลงอยู่ที่ เจ็ดหมื่น บาท อ่ะ ตอนแรกเลยนะ ซื้อมาก่อน หนึ่งล้าน พอหนึ่งปีเนี่ยจะขายคืนเนี่ย ปีที่หนึ่งเนี่ยจะได้เงินคืนเนี่ย เก้าแสน จะขายคืนมาได้ในราคา เก้าแสน เนาะ อ่ะ ปีที่หนึ่ง ถ้าปีที่สองใช้รถไปแล้ว สองปี อยากจะขายคืน จากที่จะได้ เก้าแสน เนี่ย ขายคืนได้ เก้าแสน เนี่ย ต้องลบลงไปอีก เจ็ดหมื่น บาท ก็จะได้คืนในราคา แปดแสนสามหมื่น บาท นะคะ ปีที่สาม ถ้าอยากใช้ไปแล้ว สาม ปี ถ้าอยากจะขาย ก็ต้องลบไปอีก เจ็ดหมื่น บาท จาก แปดแสนสามหมื่น นะ ก็จะเหลืออยู่ที่ เจ็ดแสนหกหมื่น บาท แต่เขาต้องการว่าถ้าใช้ไปแล้ว ห้า ปีนะ จะ จะขายคืนน่ะ ได้ราคาต่างจากตอนที่ซื้อหนึ่งล้านน่ะเท่าไหร่ นะคะ จริงๆแล้วข้อนี้เนี่ย ไม่ต้องใช้สูตรก็ได้นะ อ่ะ นับไปเรื่อยๆจนถึงปีที่ห้าเลยก็ได้ อ่ะ แต่เราก็ จะใช้สูตรลำดับนะคะ เผื่อที่ว่า บางครั้งเนี่ยโจทย์อาจจะไม่ได้หาปีที่ห้านะ ให้หาปีที่สิบ ให้หาปีที่ยี่สิบนะ เราก็จะได้ทำได้ นะ เขาต้องการทราบว่าปีที่ห้าเนี่ยเราจะขายคืนได้ในราคาเท่าไหร่ นะ ถ้าสังเกตนะ ลำดับเนี่ย เอ หนึ่ง เนี่ยจะเริ่มจาก เก้าแสน นะ ข้อนี้ทุกคนอาจจะงงว่า อ้าว ทำไมไม่เริ่มที่หนึ่งล้าน อ่ะ การที่เราจะใช้สูตรลำดับเลขคณิตได้เนี่ย อย่าลืมนะ มันจะต้องมีผลต่างร่วมกัน หรือมีค่าดี ไอ้หนึ่งล้านมาเก้าแสนเนี่ยห่างกันหนึ่งแสน แต่ทุกตัวเลยเนี่ย นะคะ ทุกตัวเนี่ยมันจะห่างกันอยู่ เจ็ดหมื่น นะ ดังนั้นเราจึงเริ่มลำดับเลขคณิตเนี่ยที่ ปีที่หนึ่ง ปีที่สอง ปีที่สาม ดังนั้นปีที่ห้าเนี่ยก็คือ เอ ห้า อ่ะ เราก็จะหา เอ ห้า จากสูตร ที่เรามี นะคะ เอ เอ็น ที่โจทย์ต้องการให้หานะคะ ก็คือ เอ ห้า เอ หนึ่ง นะคะ เราเริ่มที่ เก้าแสน เนาะ บวก n ลบหนึ่ง ก็คือ ห้าลบหนึ่ง ส่วนค่า d นะคะ จะเห็นว่า เอาพจน์ พจน์ที่สอง ลบพจน์ที่หนึ่งนะ มันห่างกัน เจ็ดหมื่น แหละ แต่พจน์ที่สอง ลบพจน์ที่หนึ่งเนี่ย จะได้ ลบ เจ็ดหมื่น นะคะ ก็จะได้เป็น เก้าแสน บวกกับ อ่า บวกกับ สี่ คูณกับลบ เจ็ดหมื่น อ่ะ ก็จะได้เป็นลบนะ ลบ สองแสนแปดหมื่น นะคะ ก็จะได้ หกแสน สองหมื่น อ่ะ อันนี้เป็นราคาที่เราจะ ขายคืนนะคะ ได้ในราคา หกแสนสอง นะ แต่เขาไม่ได้ถามนะว่าปีที่ห้าเนี่ยจะขายคืนได้เท่าไหร่ แต่เขาถามว่าจะ บริษัทจะรับซื้อรถยนต์คืนในราคาที่ต่ำกว่าราคาที่ซื้อจากบริษัทเท่าใด หมายความว่า ซื้อไปหนึ่งล้านเนี่ย กับขายคืนตอนครบห้าปีเนี่ยก็คือ หกแสนสอง เนี่ยราคาต่างกันเท่าไหร่นะคะ เราก็ต้องเอาหนึ่งล้านลบ หกแสนสอง นะ ก็ห่างกันอยู่ที่ สามแสนแปด นั่นเองค่ะ ดังนั้นนะ ถ้าซื้อมาหนึ่งล้านเนี่ย แล้วก็ใช้รถไปห้าปี แล้วขายคืนบริษัทเนี่ย ราคานะคะ จะต่างจากตอนซื้อมาเนี่ย สามแสนแปดหมื่น บาท